สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
พี่แบร์ถอดเสื้อตอนแรกเราบอกไม่ห่วงแต่วันนั้นพี่แบร์พูดเหมือนเราไม่ค่อย
อะฮะ
ก็แอบห่วงเหมือนกันนะ
ชอบนะ เออ
สรุปคือ
สรุปคือยังไงเออ
ไม่หวง
อ่า
เหรอพี่แม่พูดอย่างนี้เหรอ
เหมือนว่าเราไม่ค่อยชอบให้โชว์ เอ๊ะทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นเราว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น
อืม อ๋อโอเคนึกออกแล้วค่ะบางทีตอนที่ <laughs> ตอนที่เหมือนแบบพี่แบร์ออกไปวิ่งหรือว่าแบบออกไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเขาบางทีเขาไม่ได้เอาเสื้อติดตัวไปด้วยอะค่ะ
อ๋อคือไปแต่กางเกง
เออไปแค่นั้นแล้วก็บางทีรู้สึกว่าแบบข้างถนนที่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าห้างต่ออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออพี่ใส่เสื้อเถอะ <chuckles> อะไรอย่างงี้
อ๋อเป็น feel ความเป็นห่วงมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกอย่างที่เขาเลือกที่จะลงใน Social Media ย่ามั่นใจมากว่าในหัวเขาทบทวนมาแล้วว่าประมาณนี้โอเคไหมแบบเท่านี้ใน1เดือนพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคิดมาแล้วแล้วก็ รู้ว่าตั้งใจรู้ว่าแบบ เขาใส่100%ในการดูแลร่างกายเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะอยากให้ทุกคนเห็นเป็น motivation ให้เราแบบว่าแบบโอ้โฮพี่แบร์มาได้ขนาดนี้เราอาจจะไปได้ระดับเขาด้วยไหมอะไรอย่างงี้
ก็คือเราก็ยืนยันว่าถ้าลงในโซเชียลไม่ห่วงแต่ว่า
ไม่ห่วง
ไปวิ่งอะไรอย่างนี้เดิน
เออ
เออตอนใช่ตอน
ห้าง
<laughs> ที่แบบไปวิ่งข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่นิดหนึ่ง <laughs>
แต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดจากการที่เราแบบพูดอะไรแบบนี้มาค่ะย่า
เออเดี๋ยวลองไปถามเขาอีกรอบก็ได้ค่ะ
แต่เขาก็คือแบบชิลแบบนี้ตลอดลักษณะความชิล
ใช่ค่ะหนูว่าตามผู้ชายขี้ร้อนอะเหมือนแบบใส่แล้วแบบทำให้แบบอืมหงุดหงิดอืม
อืม ต้องใส่ Uniqlo แล้วหรือเปล่า
คิดน่าจะต้องใส่ AIRism ค่ะ <chuckles>
แต่ครั้งนี้เหมือนพี่แบร์ถอดรูปก็ถูกโฟกัสไปหนักมากเลยโดยเฉพาะแบบตัวซิกแพคของเขาอะไรอย่างเงี้ยยากคือ
อะไรนะคะ
เออเขาถูกโฟกัสหนักมากแบบเออรอบนี้คือแบบ
อ๋อ หนูว่าพี่แบร์ lean มากด้วยค่ะช่วงนี้เหมือนเขาตั้งใจจริงๆอะค่ะ
เออ
เขามี project ที่เขาแบบตั้งใจว่าแบบอยากให้คนเห็นว่าการดูแลตัวเองมันมีแต่บวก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 ค่ะ
ไอ้บอกนี้ต้องอดน้ำอดอะไรเราแอบเป็นห่วงด้วยตอนนั้นใช่ไหมย่า ก่อนถ่ายที่มีต้องแบบ
อืมก็ เขารู้อะหมายความว่าแบบเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรกับตัวเอง ก็มีหน้าที่ support อย่างเดียวค่ะ อือฮึ
แต่ก็ยังยืนยันว่าเราสามารถคืนกำไรให้กับแฟนๆ
แฟนๆ
Oh
ได้
ได้
ดูได้
yeah เชื่อว่าแบบตอนเนี้ยหนูอะไปไหนอะทุกคนก็แบบว่าแบร์หุ่นดีนะ
เออ
แปลว่ารู้สึกไงรู้สึกไงคะย่ารู้สึกไง
<laughs> แบบว่าค่ะ
ภูมิใจ
เอ
<laughs> หุ่นดี
ภูมิใจไหมคะ
อ
มากค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจแทนเขา
อ๋อ
อ่ะก็ต่อเนื่องจากงานสัมภาษณ์ไอ้ห่วงไม่ห่วงนี่แหละ
ไอ
เห็นบอกว่าพี่แบร์ก็เตรียมเก็บเงินเก็บสินสอด
ไว้
สร้างเรือนหอ
ทางเรือนหอ
สร้างเรือนหอแล้ว
แล้วค่ะ ยังไงคะอุรัสย
ได้ฟังไหมเราได้ฟัง
เออ
า
ยังไม่ได้ฟังเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
เขาพูดประมาณนั้น
เขาเตรียมแล้วประมาณ
ประมาณนั้นก็บอ
ว่าแบบว่าเขา
นี้
กว่าเออ
ติดดิน
เออ
เขาเก็บ
เขาจะได้
เขาเริ่ม
แล้ว
เก็บเงิน
เก็บก็อะไรแล้ว <chuckles>
เออ เฮ้ยผมแล้วหนึ่ง
ยังไงบ้างครับเรา
ยังไงคะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมเก็บ
เยี่ยมเลยพี่
อ่า
อ๋อ
สู้ๆนะ
เอ
เป็น
ทุก
อ
กำลังใจ
ครั้งที่
เป็นกำลังใจ
ให้
พี่ไปทำงาน พี่ ย่าส่งกำลังใจให้
เออ
ค่ะแต่ว่าเราเป็นคู่ที่แฟร์มากๆค่ะแบบเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเฮ้ย
ค่ะ
you ต้องจ่ายทุกอย่างอะไรไม่รู้สึกว่าไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะก็
อืม
ยังไงอนาคตเราจูงมือเราไปด้วยกันแน่นอนค่ะ ไม่ได้แบบปล่อยให้เขาทำเองทุกอย่าง
แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังเก็บอยู่เหมือนกัน
หนูใช่ค่ะ ทำงานมาเยอะมากๆมากๆมากๆก็ถึงเวลาที่เราจะแบบได้ใช้สิ่งที่เราสะสมกันมาแล้ว
ก็คือจะเป็นการแบบว่าเหมือนลงทุนสร้างอะไรด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมย่าเราคือพี่แดง
ยังไม่ถึงจุดนั้นเลยค่ะ
ให้เขาขอก่อนใช่ไหมนะ
ก็เลยรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ที่เขาพูดแบบนี้
เออ
แล้ว <laughs> ยังไม่ถึงจุดนั้นเลยอ่ะยังไม่ถึงจุดที่แบบ ดู อะไรจะซื้ออะไรจะสร้างอะไรยังไม่ถึงจุดนั้นเลยค่ะ
ถ้าถึงจุดนั้นเราก็จะแบบว่ามานั่งคุยกันร่วมลงมือด้วยกัน
Yeah, ย่าเป็นคนเชื่อในทีมเวิร์กค่ะ เราไม่สามารถปรบมือข้างเดียวให้มันดังได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะทำไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อยากถามถึงเรื่องแบบเพื่อนหน่อยจะจัดปาร์ตี้สละโสดกันหรือยังเอ่ยกับทีม
ไป ค่ะ
อ๋อ
คิมได้ยัง มีให้
เอ
เรื่องแฟน
อ่ะเอา
อ
ไหมครับย่ามีแฟนไหมเอ่ยคุยกันไหม
แค่ว่าแบบคุยอะไรอย่างงี้
มีคุยค่ะ
ว่า
เพราะว่า แต่ละคนคิวยากเหลือเกิน แล้วเราด้วยคิมยัง มีทั้งงานที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็
เตรียมงานแต่ง
งานแต่งที่แบบบินไปไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กว่าจะหาวันก็ยากอยู่พอสมควร
ตอนนี้ยังไม่ได้อะ
แต่ว่า ยังได้แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อ่า อ่า
เรามีเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้ไหมคะ เอาอุบไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> แต่คิดว่าเพื่อนต้องชอบแน่นอนกับงานปาร์ตี้สละโสด
ค่ะก็เป็นการรวมตัวของผู้หญิงเยอะมากๆในการตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่คิม ร่วมงานกับพวกเราแล้วมันจะสนุกที่สุด
อืมค่ะเขาแบบมี feel ตื่นเต้นจังเลยแบบมันใกล้จะถึงวันแบบมาเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยมีแบบมาพูดกับเราอะไรอย่างงี้บ้างยังคะย่า
หนูว่าชีน่าจะเหนื่อยนะเพราะว่า
ชีน่าจะจัดการหลายอย่าง
ใช่ค่ะหลายอย่างมาก ไม่รู้ว่าได้แต่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นแม่งานไหมคะเรา
สู้ๆนะเพื่อน <laughs>
เป็นแม่งานช่วยจัดแจงอะไรด้วยไหม
เป็นแม่งานช่วยเพื่อนไหม
ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างแบบรายละเอียดมันเล็กๆน้อยๆอะค่ะแล้วคิมทำเองแล้วแบบ ทำได้ดีมากๆแบบคุยทุกอย่างเองแบบเก่งมากๆมากๆเลย
อืมก็คือเห็นความตั้งใจของเพื่อนเลยลงทำทุกขั้นตอนจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไม่มีขั้นตอนไหนที่เขาข้ามเลยแบบเขาเป๊ะแล้วอะ
ค่ะคำถามสุดท้ายร่วมงานกับพี่โอวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่โอบอกว่าย่าไม่ชมว่าหล่อ
โอ้ <laughs>
เออวันนี้ย่า
เลยวันนี้บอกว่าย่า
ย่าชมว่าเก่ง
ไม่ชมว่าหล่อเลย
เก่ง
ยอดสุดยอด
อ่ะ
อ๋อพี่โอเก่งมากแต่พี่โอเก่งอยู่แล้วค่ะไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่ จริงๆเหมือนไม่ได้ออกอีเวนต์กับพี่โอนานมากๆมากๆแล้วค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
แฟนๆก็ยังคิดถึงอยากจะเห็นมากกว่าอีเวนต์อยากจะเห็นแบบต่อยอดจากคือเธออะไรอย่างเงี้
ผลงานละคร
อ๋อยินดีมากๆค่ะจ้างได้เลยนะคะ
ย
โอกาสมันเป็นยังไงย่าที่จะร่วมงานกับพี่โออะไรอย่างเงี้ยมันมีไหม
ค่ะ
มีอีกไหมคะเพราะว่าคือเธอก็ประสบความสำเร็จมาก
โอ้ I don't know ค่ะ
ใช่
ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะน่ะหวังว่าจะมีอีเวนต์ร่วมกันค่ะอือฮึ
สรุปวันนี้พี่โอหล่อไหมคะ ก็หล่อ
เขารออยู่แล้วค่ะเรา
อ่า
ทำงานในวงการที่ผู้ชายทุกคนที่เราเจอก็หล่อหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่แปลกที่เราจะบอกว่าวันนี้เขาก็หล่อค่ะเขาน่าจะหล่อทุกวันแหละค่ะ <chuckles>
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน